โคและกระบือเป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้ใช้งาน หรือเลี้ยงไว้เพื่อการบริโภค จึงถือว่าเป็นสัตว์ที่สร้างคุณประโยชน์ให้แก่โลก แต่ไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็ล้วนแล้วแต่รักชีวิตด้วยกันทั้งนั้นครับ
ซึ่งเวลาที่คุณผู้ชมเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือ สัตว์เหล่านั้นเชื่องและสามารถรับรู้ได้ บางตัวก็มีน้ำตาไหลเป็นที่เวทนาแก่ผู้พบเห็น สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย จึงขอเป็นสะพานบุญเชิญชวนคุณผู้ชมเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือ จากโรงฆ่าสัตว์เพื่อนำไปมอบให้คนตาบอดและครอบครัวเลี้ยงสำหรับการขยายพันธุ์หรือเลี้ยงไว้เพื่อพัฒนาสายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์สวยงามณรุ่งโรจน์ฟาร์มหนองจอก เลขที่ สามสิบห้าทับสอง ซอยเรียบวารี สี่สิบเก้า แขวงโคกแฝด เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์ห้าสามศูนย์ ซึ่งการทำบุญในครั้งนี้ได้บุญสองต่อคือได้ช่วยชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากความตาย และได้ช่วยให้คนตาบอดกับครอบครัวได้มีงานทำอีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือ ตามวันเวลาสถานที่ดังกล่าว คุณผู้ชมสามารถสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้โดยการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานี เลขที่บัญชี หนึ่งศูนย์ศูนย์ สามหนึ่งสาม หกแปดศูนย์ห้า ประเภทบัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชี สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งโคราคาประมาณตัวละ สามหมื่น บาท และกระบือราคาประมาณตัวละ สามหมื่นห้าพัน บาท ท่านผู้ชมสามารถร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทั้งตัว หรือจะร่วมบริจาคสมทบทุนเป็นบางส่วนตามกำลังจิตศรัทธาของท่านผู้ชมก็ได้นะครับ
นอกจากนี้ถ้าท่านใดมีโคกระบืออยู่แล้ว และอยากบริจาคให้กับทางสมาคมโดยตรง สามารถแจ้งรายละเอียดให้สมาคมเดินทางไปรับโคกระบือที่บ้านของท่านได้เช่นกันครับ มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
ครับสาธุ